การเก็บตัวอย่างอุจจาระกรณีใช้ชักโครก ขั้นตอนที่ 1 ยกฝารองนั่งชักโครกขึ้น ขั้นตอนที่ 2 วางกระดาษที่มีความหนาสามารถรับน้ำหนักอุจจาระได้วางบนชักโครก และกดฝารองนั่งชักโครกลงทับกระดาษ ขั้นตอนที่ 3 ถ่ายอุจจาระลงบนทิชชู่หรือกระดาษขาวที่วางไว้ ระวังไม่ให้อุจจาระสัมผัสกับน้ำหรือปัสสาวะ ดังภาพ กรณีใช้ส้วมซึม ขั้นตอนที่ 1 ทำความสะอาดเนินสุขภัณฑ์ไม่ให้เปียกน้ำ ขั้นตอนที่ 2 วางทิชชู่หรือกระดาษขาวไม่มีหมึกในตำแหน่งดังภาพ ขั้นตอนที่ 3 ถ่ายอุจจาระลงบนทิชชู่หรือกระดาษขาวที่วางไว้ ระวังไม่ให้อุจจาระสัมผัสกับน้ำหรือปัสสาวะ ดังภาพ การเก็บตัวอย่างอุจจาระ ขั้นตอนที่ 1 เปิดฝากระปุกเก็บตัวอย่าง ใช้ปลายก้านที่มีร่องเกลียวจิ้มเก็บอุจจาระให้ทั่ว 3-5 ตำแหน่งโดยจิ้มให้ลึกสุดความยาวร่องเกลียว แล้วหมุนมือซ้ายขวาเพื่อให้อุจจาระติดในร่องเกลียว จุ่มปลายก้านที่เก็บตัวอย่างอุจจาระแล้วเข้าไปในขวดน้ำยา แล้วเขย่าให้อุจจาระละลายออกมา แกะแผ่นตรวจออกจากซองตรวจสอบวันหมดอายุของชุดตรวจทุกครั้งก่อนใช้งาน หยดน้ำยาที่มีตัวอย่างอุจจาระปนอยู่ลงไปที่ช่องทดสอบ 3-4 หยด อ่านผลภายใน 10 นาที อ่านผลการตรวจภายใน 10 นาทีจากแถบอ่านผลดังภาพ หากแถบอ่านผลแสดงค่าผิดปกติหรือมีผล positive ควรปรึกษาแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยเพิ่ม ผ่าน LINE Official UMSC โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์